รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
This is Off-Road Trophy.
สนับสนุนโดย Mazda AutoJamThailand.com Auto Weekend
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมบกต้นนะครับ และก็น้องมิสไซและรายการ Off Road Trophy Weekend
ค่ะ
เราอยู่กันที่ไหนครับ
เราอยู่กันที่ Motor Expo 2021 ค่ะ เมืองทองธานีนั่นเองค่ะพี่ต้น ครั้งนี้นะคะเป็นการจัดงานครั้งที่ 38 แล้วค่ะ ปีนี้ก็มาในคอนเซปต์ของ Time to Enjoy นั่นเองค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข
ค่ะ
คึกคักส่งท้ายปี
ใช
วง่การรถยนต์ก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปีนี้เราก็จะได้พบเจอกับรถยนต์ที่เขาจะมาเปิดตัวเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่ต้นไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์นะคะ BSUV รวมไปถึงรถไฟฟ้าหรือรถ EV นั่นเองค่ะ ที่หลายคนเนี่ยใจจดใจจ่อรอรถ EV กันมากๆใช
ก็เรียกว่ารถใหม่ๆโปรโมชั่น่ดีๆงานนี้จบเลย
ค่ะ ใช่ วันนี้ก็คือแบบให้ดูได้เต็มที่เลย
นะ ใช่ครับรวมไปถึงนะเรายังมีเรียกว่าเรื่องราวของรถอเนกประสงค์ที่น่าสนใจภายในงานด้วยนะครับซึ่งจะมีรถอะไรรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับวันนี้ผมและน้องมิสไซจะพาคุณผู้ชมไปชมกันครับ
ครับไฮไลท์ในบูธ Mazda ในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับเราก็เน้นในเรื่องของตระกูล CX Series นะครับ CX-3 เนี่ยจะเป็นตัวที่เราเพิ่งเปิดตัวในงาน Motor Expo นะครับโดยที่จุดเด่นก็คือเรื่องของความคุ้มค่านะครับเรามองเป้าหมายว่าเป็นรถ SUV คันแรกของทุกๆคนนะครับกับการเลือกใช้เครื่องยนต์ขนาด 2 ลิตรนะครับแต่ประหยัดน้ำมันถึง 16.4 กิโลลิตรนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียง 469,000 บาทนะครับในส่วนของ CX-3 ก็ยังเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของระบบเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใส่เข้ามาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Mazda Connect นะครับหรือว่าระบบเชื่อมโยงนะครับ Connectivity เข้าสู่ตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ iActive Sense นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับพร้อม Memory Seat 2ตำแหน่งนะครับก็จะเป็นความคุ้มค่ากับรถ SUV คันแรกนะครับกับ CX-3 นะครับถัดไปก็จะเป็นรถ CX-5 นะครับ CX-5 กับ CX-8 เนี่ยคู่กันเป็นรถ Family Crossover SUV นะครับซึ่งจะเป็นรถครอบครัวนะครับ CX-5 จะเป็นรถ 5 ที่นั่งนะครับ SUV ขนาดกลางนะครับแล้วก็ CX-8 จะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับ3แถวมีให้เลือกทั้งแบบ 7 ที่นั่ง แล้วก็ 6 ที่นั่งแบบ captain seat นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับคือ CX-30 นะครับซึ่งเป็น SUV ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับตั้งแต่เราเปิดตัวมานะครับปีนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกเช่นกันนะครับ CX-30 จะเป็น crossover ที่เน้นในเรื่องของดีไซน์นะครับแล้วก็วัสดุที่เราเลือกใช้กับรถทั้งคันนอกจาก CX Series แล้วนะครับเรายังมีในกลุ่มของรถยนต์นั่งนะครับที่ ได้รับความนิยมเช่นกันนะครับคือ Mazda 2 นะครับเป็นรถ city car คุณภาพสูงนะครับที่เรามีให้เลือกทั้ง 2 เครื่องยนต์นะครับทั้งเครื่องยนต์เบนซินนะครับประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลนะครับนอกจาก Mazda 2 แล้วก็จะมี Mazda 3 นะครับซึ่งก็เป็นรถ ที่อยู่ใน ตลาดบ้านเรามานานนะครับซึ่งมีให้เลือกทั้ง 4 ประตูและก็ 5 ประตูนะครับกับเครื่องยนต์ตัว Skyactiv G 2.0 ลิตร แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือรถ BT50 นะครับ Mazda BT50 เป็นรถ กระบะนะครับสไตล์ SUV นะครับเราก็นำมาเป็นไฮไลท์ในงานนี้เช่นกันนะครับผมเรายังมีข้อเสนอพิเศษในงาน Motor Expo นะครับในช่วงเวลาเดียวกันได้ที่โชว์รูมเช่นกันนะครับก็เป็นไฮไลท์นะครับในบูธ Mazda ในงาน Motor Expo ในปีนี้นะครับต้องเรียนว่า Mazda จัดข้อเสนอได้ดีที่สุดนะครับของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับที่งาน Motor Expo นะครับก็เรียนเชิญที่บูธ Mazda ครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงงาน Motor Expo นะฮะบูธที่ต้องบอกว่ามีรถในสไตล์ของอเนกประสงค์หรือว่า SUV เนี่ยแค่ในแบรนด์เดียวเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามีหลายรุ่นย่อยนะฮะแล้วก็น่าสนใจแทบทุกรุ่นเลยต้องบูธนี้ Mazda แล้วตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้บริหารนะฮะอยู่กับพี่เอกนะครับพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
พี่เอกช่วยให้ข้อมูลหน่อยครับว่าสำหรับรถในกลุ่มอเนกประสงค์ของทาง Mazda
ครับ
ในปีนี้นะฮะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ครับจริงๆต้องบอกก่อนว่า Mazda นะครับเรามีการแนะนำแคมเปญที่เรียกว่าเป็นรถ CX Series นะครับของ Mazda นะครับซึ่งมีการเขาเรียกว่า
ครับผม
มีการแนะนำรถ CX Series ที่เป็นรถอเนกประสงค์ตอบโจทย์คนทุกกลุ่มทุกวัยนะครับเริ่มตั้งแต่
อืมครับพี่
CX-3 นะครับแล้วก็ CX-30 นะครับมี CX-5 แล้วก็ CX-8 ครับรวม4รุ่นครับคุณต้นครับ
สี่รุ่นครับผม ในตัวที่เป็นไฮไลท์นะอย่างบนเวทีนะ
ครับอันนี้ CX-3 ครับเพิ่งเปิดใหม่เมื่อสักเดือนที่แล้ว
ผมเห็น CX-3 ใช่ครับ CX-3 เนี่ยมี เห็นที่เห็นเลยคือสีใหม่
สีใหม่ครับ
มีอะไรน่าสนใจบ้างในตัวนี้
จริงๆต้องบอกว่ารอบนี้ CX-3 มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็มีการปรับลดเขาเรียกว่า จำนวนรุ่นย่อยลงนะครับจากตัวก่อนหน้านี้นะครับรุ่นท็อปจะประมาณ
ครับ
900,000 กว่าบาท
อืม
นะครับด้วยมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าต้องเขาเรียกว่าครบถ้วนว่างั้นเถอะนะครับ
อืมครับผม
แต่ว่ารุ่นใหม่เราปรับ รุ่นย่อยเหลือเพียง3รุ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ความคุ้มค่านะครับยังมีอยู่ในทุกรุ่นนะครับราคาไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับราคาเดิมทั้งหมดแล้วก็มีการใส่อุปกรณ์หลายอย่างที่เพิ่มเขาเรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนได้มากยิ่งขึ้นครับอย่างเช่นพวก
อืม อืม
เขาเรียกว่า wireless CarPlay wireless charger
อื มครับ
อันนี้มีอยู่ในทุกรุ่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสีใหม่ที่อยู่บนเวทีนะครับ
ครับ อืม
เป็นสีที่ได้รับเขาเรียกว่า feedback จากลูกค้าเนี่ยดีมากนะครับ
ครับ
มีในทุกรุ่นย่อยเหมือนกันนะครับ
อืมครับผมนอกจาก CX-3 ซึ่งถือว่าเป็นแบบตัวเริ่มต้นเลยนะฮะ
ครับ
ในไซส์ขนาดกระทัดรัดแล้วในตัวของ CX-30 ที่เป็นตัวขายดิบขายดีเห็นว่าก็มีชุดแต่งเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ได้ครับในงานวันนี้เรามีอยู่2คันที่เอามาโชว์นะครับคันด้านหน้าของคุณต้นนี่จะเป็นรุ่นท็อปนะครับซึ่งจะเป็นรถที่เขาเรียกว่าได้รับความนิยมสูงสุดของ
ครับ อืม
CX-30
ครับ
เป็นรถที่ขายดีสุดนะครับรุ่นท็อปเรานะครับแล้วก็อีกคันด้านนู้นนะครับจะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่เรา
อืม ครับ
มาพร้อมกับชุดแต่งแท้ของ Mazda นะครับไม่ว่าจะเป็นชุด
อืม
body kit รอบคันนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีการเลือกเปลี่ยนล้อด้วยเป็นล้อให้สปอร์ตยิ่งขึ้นเอามาโชว์ในงานด้วยครับคุณต้น
อืม ครับ ครับ โอเคครับ พูดถึงในตัวที่เรียกว่าเป็นขยับ body ขึ้นมาหน่อย
ครับ
นะครับในตัว CX-5 กับ CX-8
ครับ
2โมเดลนี้เห็นว่าก็มีการปรับที่น่าสนใจเช่นเดียวกันมีการปรับอะไรบ้างครับพี่
ใช่ครับก็อันนี้เราได้แนะนำรถ CX-5 CX-8 รุ่นปรับอุปกรณ์ไปแล้วนะครับเมื่อตอนเดือนที่แล้วนะครับก็อยู่ทางด้านนี้นะครับมีทั้งในงานมี
ครับ ครับ
CX-5 นะครับอันนี้เป็นรุ่น 2.0 SP นะครับถือว่าเป็นรุ่นท็อปของเครื่องยนต์เบนซินขนาด
ครับพี่
2.0 ลิตร
อืมตัวท็อปของเบนซินครับ
นะครับ ใช่ครับตัวนี้มาพร้อมซันรูฟมีลำโพง Bose แล้วก็อุปกรณ์ความปลอดภัยครบถ้วนนะครับ
อืม
ในราคาเริ่มต้นที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น
ครับ
1,400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
อืมน่าสนใจ
ก็เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกคันหนึ่งถัดไปด้านหลังนะครับเป็น
CX-8
CX-8 นะครับถือว่าเป็นรุ่นพี่นะครับเป็นพี่ใหญ่ของ
ครับ
CX Series ของเรา
ครับ
นะครับเป็นรถที่มาพร้อมกับเบาะ 6 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งให้เลือกนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งรถรุ่นใหม่ที่เราเพิ่งเปิดไปเนี่ยนะครับก็จะมีเบาะ
อืม
6 ที่นั่ง อยู่ในเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลทั้ง 2 เครื่องยนต์เลยนะครับ
ครับ อืม
ก็เป็นสามารถที่จะเป็นทางเลือกที่เขาเรียกว่าลงตัวที่สุดนะครับในรถกลุ่มของครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรถที่ให้ความสะดวกสบายความนุ่มนวลและความหรูหราตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบครันครับคุณต้น
ก็เรียกว่าทาง Mazda เองเนี่ยเฉพาะในตัวอเนกประสงค์เนี่ย
ครับ
เข้ามาเนี่ยเรียกว่าได้น่าจะตอบโจทย์
ตอบโจทย์ครับ
กับคนที่หารถในแนวนี้อยู่นะไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ใช่ครับเพราะว่าเรา ใช่ครับเรามีทั้งหมด4รุ่นนะครับที่เป็นรถอเนกประสงค์ตอบโจทย์ตั้งแต่คนโสด
ครับ ครับ
นะครับคนเริ่มที่จะมีคู่นะครับยังไม่มีลูก
อืม ครับ ครับ
หรือคนที่เป็นครอบครัวขนาดเล็กที่มีลูก1คนหรือลูกยังไม่โตมากนะครับรวมถึงครอบครัวขนาดใหญ่
อืม ครับ อืม
CX-8 ก็ยังเป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุดครับ
อืมเพราะว่าแม้แต่รถอเนกประสงค์แบบเดียวกันแต่ว่าการใช้งานก็อาจจะมีความแตกต่าง
ใช่ครับเพราะว่ารถอเนกประสงค์เนี่ยจะเป็นรถที่เข้ามามีบทบาทในเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น
หลากหลาย ครับ
นะครับเพราะว่ามันมีความอรรถประโยชน์แล้วก็เรื่องของรูปลักษณ์ที่ให้ความ นำสมัยนะครับมีดู
อืม
Active นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
segment ที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็ Mazda จะเป็นแบรนด์เดียวที่มีรถอเนกประสงค์ถึง 4 รุ่น
ครับ
นะครับตอบโจทย์คนทุกช่วงอายุนะครับทุกความต้องการได้อย่างครบครันที่สุดครับ
อืม ครับนอกจากรถอเนกประสงค์แล้วเห็นว่าทางในตัวของปิกอัพ
ครับ
ก็มีการเรียกว่าเติมเต็มความน่าสนใจ
ครับผมก็ในงานนี้เราปิกอัพเรา
ครับ
BT 50นะครับ
ครับ
ก็มีการนำรถเขาเรียกว่าพร้อมชุดแต่งนะครับ
อืม
เป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ
สี่ประตูครับผม
ครับมีชุดแต่งเต็มคันนะครับเดี๋ยวคุณต้นลองชมได้นะครับมีทั้งการใส่ซุ้มล้อใส่เขาเรียกว่าเป็น
ได้ครับ
sport bar ด้านหลังนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนล้อแม็กด้วยนะครับก็เพิ่มความดุดันนะครับให้เหมาะสมกับกลุ่ม
อืม
target ของรถกระบะ Mazda นะครับ
อืม
ที่ทั้งหรูนะครับแล้วก็ใช้งานได้ในทุกโอกาสนะครับแล้วก็ให้ความเขาเรียกว่าสมบุกสมบันในแบบฉบับของรถกระบะเช่นกันนะครับ
ได้ครับก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นรถอเนกประสงค์นะฮะ4โมเดล
ครับ
หรือว่ารถปิกอัพของทาง Mazda เองก็มีการเรียกว่าเติมเต็มความสปอร์ต
ครับ
มากขึ้นยิ่งไปอีกนะฮะก็น่าสนใจวันนี้ขอบคุณมากฮะสำหรับข้อมูลพี่เอกครับ
ครับยินดีครับคุณต้นครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
This is Off-Road Traffic.